น่ารักก็พอละปะคำสุดไวรัลเมื่อปีที่แล้ว แล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่พูดถึงเต็มไปหมด แน่นอนครับความเป็น influ ของเราเราก็ต้องจับกระแสสิฮะ อุตส่าห์สร้างมาทั้งที ผมเคยทำช่อง VTuber ช่องหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าทีนี่ ผมกะวัดกระแสเล่นๆเว้ย แต่มันดังกว่าผมในฐานะ VTuber ที่เป็น TeenMu ครับ คือถ้าให้เทียบกันไลค์ต่อไลค์อะทีนนี่จะคนดูเยอะกว่าเว้ย ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพวกแกถึงอยากฟังเสียงสาวน้อยกันขนาดนั้น บางคนถึงกับยอมเปย์เป็นหมื่นเพื่อฟังเสียงนี้ เพื่อเพื่ออะไรวะ แล้วผมก็เพิ่งได้เข้าใจ ก็น่ารักก็พอละปะ ความน่ารักนี่แหละ มันทำให้โลกไปต่อได้ ผมก็เลยจริงจังเลย เปิดช่องเลย แล้วผมจะเป็นทีนนี่เอง ใช้เสียงผมเนี่ยแหละ จะมาฟังก็มาฟัง แต่คนเราก็ต้องยอมรับความจริงครับว่า ใช่ มันความจริงมันมันมันไม่ไหวอะแต่ผมก็ค้นพบวิธี ถ้าเป็นไม่ได้ก็หาคนมาเป็นดิ แรกๆเราหลอกคนได้เป็นหมื่น ไม่ดิ จริง ๆ เป็นแสนเลย แล้วก็มีคนเชื่อเอาไปตัดต่อคลิปเอาไปโพสต์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดว่าเนี่ย TeenMu มันใช้เครื่องแปลงเสียงเป็นผู้หญิง แล้วผมก็แบบทำไมมันฮอตฮิตได้ขนาดนั้นไม่เข้าใจคอนเทนต์สินะ แต่สุดท้ายผมก็ยึดมั่นในสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอด ก็คือผมต้องพูดความจริงกับคนดูครับ พอผมทำคอนเทนต์เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เฉลยในสิ่งที่ผมทำไป ถึงจริง ๆ คนส่วนใหญ่จะรู้กันอยู่แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ผมหรอกเป็นน้องผู้หญิง แต่ว่าเพราะการถกเถียงกันตรงเนี้ยมันก็ยังทำให้เกิดกระแสนี้อีกว่าเฮ้ยใช่เหรออาจจะเป็นทีนจริง ๆก็ได้นะอาจจะอันนี้อาจจะคอนเทนต์อยู่ว่าแบบโกหกว่าไม่ใช่ทีนแต่จริงๆอาจจะทีนนี่แหละ คือพวกแกต้องการอะไรกันวะ ไม่ได้พูดโกหกแต่อย่างใดเลยนะโอเคเข้าเรื่อง ถ้าเกิดผมทำคอนเทนต์ทรงๆเนี้ยก็น่าจะรู้กันนะครับว่าวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ VTuber ซึ่งวันนี้มันจะกึ่งขายกึ่งเล่าประสบการณ์ว่าผมอะสร้าง VTuber ที่น่ารักที่สุดได้ยังไงวงเล็บน่ารักที่สุดโดยผมเองเริ่มจากแรงบันดาลใจผมเจอรูปนี้ครับมันเป็นรูปดีไซน์ fan art ของ TeenMu เวอร์ชันผู้หญิงเจอครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าคลิกทันทีรู้สึกแบบเฮ้ยตกหลุมรักแล้วผมก็คิดว่าควรมีภาพดีๆให้ตัวละครนี้ไปเลยผมก็เลยจ้างคนนี้เลยครับน้องเอ็ดเขาเป็นคนที่วาดรูป fan art ของผมบ่อยมากช่วงนั้นแล้วก็วาดรูปน่ารักก็เลยอยากให้น้องเขาวาดให้หน่อยคือผมกะลองเอาไปสร้างเป็นมีมแล้วก็เป็นคอนเทนต์แกล้งคนขำๆคิดว่าน่าจะหาไม่ได้คิดไกลขนาดให้สิ่งเนี้ยกลายเป็น VTuber เลย แต่ว่ามันประสบความสำเร็จโคตรๆทุกคนคนดูเป็นแสนชอบสิ่งนี้หรือจะเชื่อทำต่อสิครับแล้วก็ต่อยอดเรื่อยๆจนนั่นแหละที่ผมเกริ่นไปผมหาคนมารับบทแล้วมันก็พีคอีกคนชอบโคตรๆจนอยากจะเห็นตัวโมเดลแบบโมเดลจริงๆอ่ะผมก็ได้สิครับแต่ว่าทุกคนต้องช่วยกันปิดหลอดก่อนนะถ้าเกิดพวกแกปิดหลอดได้แสดงว่าอยากดูกันจริงแผนมันก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีครับผมรู้ว่าทีนนี่กับแฟนคลับทีนนี่จะสามารถปิดหลอดนี้เพื่อสร้างโมเดลให้ทีนนี่ได้ไม่ยากแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นทีนนี่ต้องถูกยุบโปรเจกต์ไปเนื่องจากปัญหาต่างๆภายในทีมไม่ลงตัวตอนนั้นผมเหมือนอกหักเลยอะใจผมโคตรแป้วผมรู้สึกโคตรจะไม่ดีอะแล้วผมก็ไม่อยากทำละไม่อยากเอาใครมาเป็นอีกอะเหนื่อยเหนื่อยมากใจมันจะพังเอา <laughs> แต่น่ารักก็พอแล้วปะ นี่คือภาพร่างโมเดลของ VTuber ครับ เอามาแค่บางส่วนนะ คืออย่างที่บอก คือตอนที่น้องเอ็ดเขาวาดภาพเนี้ยแล้วคนชอบมากๆอ่ะ ผมก็รู้แล้วแหละว่าเราควรทำโมเดล VTuber ให้นะครับ ผมก็เลยไปติดต่อน้องเอ็ดว่าทำให้ผมหน่อย นั่นแหละ ผมกะเซอร์ไพรส์ทุกคนอ่ะจริงๆผมคิดว่าไม่ต้องปิดหลอดก็ได้ เพราะว่าผมจะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลยจ้างรอไว้ก่อนเลย ดังนั้นมันจะใช้เวลาไม่นานในการแบบแป๊บเดียวก็ได้โมเดลแล้วอ่ะทุกคน แต่นั่นแหละโปรเจกต์มันถูกยุบไปนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเออผมปิดทุกอย่างนู่นนี่นั่นออกให้หมดเลย ช่วงนั้นอ่ะผมก็ไปทำใจอยู่บนเขาสักสัปดาห์หนึ่งไอคลิปที่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเพื่อนมันพาแฟนไปด้วยครับ นั่นแหละกะจะไปพักเอาแรงสักหน่อยกะจะไปคิดอะไรให้หัวมันโล่งๆ แล้วพอมองภาพทีนนี่มองภาพร่างที่แบบมันน่ารักอะภาพมันน่ารักอะ ก็เลยตัดสินใจทำต่อ แค่เออแค่รู้สึกว่ามันน่ารักก็เลยอยากทำต่อ ผมอยากจะลองทำโปรเจกต์นี้ต่อดู แล้วคือผมจีบน้องเอ็ดนานมากนะ เพื่อที่จะมาวาดโมเดลนี้ให้ผมอะน้องเอ็ดอะเขาไม่อยากรับงานนี้เพราะว่าเขาอะไม่เคยทำโมเดล VTuber มาก่อนเลยเขาวาดแต่รูปสองมิติอะอย่างเงี้ย ซึ่งมันต่างจากการวาดโมเดลแบบคนละขุมเลยทุกคนมันใช้ skill คนละแบบมันวาดเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องเอามาแยกส่วนคุณต้องมองภาพเป็นแบบหลายมิติมากๆอะคือวาดไปแล้วก็ต้องคำนวณด้วยว่าการขยับจะเป็นยังไงชิ้นส่วนตาเป็นยังไงชิ้นส่วนปากยังไงลิ้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้ว layer เยอะมากเป็นร้อยร้อย layer เยอะมากทีเนี้ยพอผมตัดสินใจได้ว่าโอเคน้องพี่จะทำโปรเจกต์วีนี้ต่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือตอนนี้พี่ไม่ได้มี talent พี่ไม่ได้มีอะไรหรอกคือพี่แค่อยากทำโมเดลนี้ให้เสร็จเว้ยแล้วผมก็บอกน้องเขาว่า take time เลยใช้เวลาเลยใช้เวลาให้เต็มที่ไปเลยแล้วก็แบบหาคนมาสอนแล้วก็ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นจน เสร็จน้องเขาวาดเสร็จโดยเราใช้เวลากันหกเดือนเพื่อวาดอย่างเดียวเลยนั่นแหละครับเริ่มวาดตั้งแต่ช่วงปีใหม่อ่ะจริงๆถ้าเกิดรวมเวลาที่ผมเริ่มโปรเจกต์โมเดล VTuber ให้ทีนนี่นี่ก็ แปดเก้า เดือนนะคือจริงๆถ้าเกิดจะให้เร่งงานน้องเขาอ่ะสองเดือนก็เสร็จแต่นั่นไงเราอยากได้งานที่แบบคุณภาพและอยากได้อะไรที่มันแบบดีที่สุดที่เท่าจะเป็นไปได้คือผมรอได้ไว้ตอนนั้นเพราะว่าผมไม่ได้แบบอะไรแล้ว <laughs> ตอนนั้นอะแล้วพอน้องเขาวาดโมเดลเสร็จเนี่ยผมก็ หาคน rig คน rig เนี่ยตอนแรกผมก็ไปหาอีกคนนึงแต่เราก็มีปัญหานิดหน่อยก็เลยแบบสรุปโมเดลเนี้ยผมใช้ คน rig หลายคนเพราะว่าแต่ละคนอะถนัดไม่เหมือนกันบางคนถนัดหน้าบางคนถนัดตัวอะไรเงี้ยบางคนถนัดส่วน emote อะไรก็ให้มาช่วยกันก็ใช้เวลาอีกประมาณสองเดือนได้ปกติ rig เนี่ยโดยสเกลนี้นะเขาใช้เวลากันประมาณครึ่งเดือนเดือนเดียวเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้ใช้สองเดือน <laughs> เพราะว่าผมอะอยากเน้นปากทีนนี่ให้มันดีเว้ยเอาปากให้ดีที่สุดแบบขยับตามเลยอะว่าสระอูเป็นสระอูสระโอสระโออะไรเงี้ยเพราะว่าเราอิงทีนนี่มาจาก TeenMu ใช่ไหมแล้ว TeenMu เป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งดังนั้นทีนนี่เนี่ยก็อยากให้มีความเล่าเรื่องเก่งในระดับหนึ่งพอจะทำโมเดลที่เล่าเรื่องเก่งอ่ะเราก็เลยอยากได้โมเดล VTuber ที่มันจับหน้าดีๆนั่นแหละแล้วมันก็เสร็จครับทุกคนปีหนึ่งเกือบปีเต็มๆโมเดลเนี่ยแต่ผมบอกตรงๆนะผมไม่มีแผนที่จะเดบิวต์ให้ทีนนี่เลยไม่มีแผนเดบิวต์ให้น้องเลยคือผมทำไปทำไมไม่รู้อะจนมันเสร็จแล้วอะโมเดลเสร็จแล้วอะทุกคนในทีมก็แบบทีนทำเพื่อทำเพื่ออะไรถ้าจะขนาดเนี้ยเปิดออดิชั่นเถอะแต่ผมแบบเฮ้ยเราไม่เคยเปิดออดิชั่นเลยนะ ปกติเราก็แบบดึงคนนู้นคนนั้นมาตลอดอะไรเงี้ยชอบใครก็ดึงมาเราไม่เคยแบบออดิชั่นนะเราแบบคือโมเดลเนี้ยผมทำเพราะว่าผมสัญญากับทุกคนในอดีตว่าผมจะทำโมเดลให้ทุกคนดูเว้ยนั่นผมสัญญาแค่นั้นผมก็เลยทำแต่ไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดเดบิวต์อะแล้วพอมันต้องแบบมาออดิชั่นมันก็เลยมีเรื่องให้คิดเยอะอะไรเงี้ย แต่คนรอบๆตัวก็เชียร์ให้เปิดโปรเจกต์นี้แล้วทำให้มันเสร็จเพื่อนๆในวงการก็ยังเชียร์ว่าให้ทำทีนนี่ต่อแล้วก็ส่งคนที่แบบสนใจแล้วคนนี้อยากเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วคือผม cast ทีนนี่อ่ะน่าจะเกินร้อยคนได้อ่ะเผลอๆมากกว่านั้นแต่ไม่มีสักคนเลยอ่ะที่ผมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับทีนนี่ไม่ใช่เขาไม่ดีนะแค่เขาไม่ใช่ทีนนี่อ่ะเขาเหมาะกับการเป็นตัวละครนี้เหมาะกับเสียงอย่างนี้เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยคือผมมีความเชื่อว่าคนที่จะมาเป็น talent หรือคนที่จะมาเป็น VTuber ตัวละครตัวนั้นน่ะมันควรเป็นเขาอ่ะดังนั้นผมมองว่าคนที่จะมาเป็นทีนนี่อ่ะจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดไม่ได้น่ารักที่สุดไม่ได้เล่าเรื่องเก่งที่สุดไม่ได้ตลกฮาร้องเพลงได้อะไรเลยผมแค่คิดว่าคนที่จะเป็นทีนนี่อ่ะคือคนที่สื่อถึงผมได้ว่าเขาอ่ะพยายามจริงเขาพยายามมาโดยตลอดเขาอยู่ในมุมของเขาสู้ด้วยตัวเองทำให้มันประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเขามีความสำเร็จโชว์ให้เราดูแบบด้วยตัวเขาเองอ่ะแล้วเขามีแบบความทะเยอทะยานที่อยากจะทำมันอ่ะและที่สำคัญอ่ะเขาต้องการให้พวกคุณอ่ะมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นอยากให้เขาทำแล้วเขาอ่ะจะทำมันจนได้อ่ะมันเป็นคอนเซปต์ที่ว่า make it happen เนี่ยแหละทีนก็คือทำแม่งให้ได้แล้วนอกจากนั้นอ่ะ เขาต้องเลือกผมด้วยผมต้องการคนที่เขาเลือกผมอ่ะแล้วก็ต้องการคนที่เขาไว้ใจที่จะให้ผมดูแลเขาไปอีกหลายปีแล้วเขาเชื่อว่าผมจะพาเขาไปได้ไกลมากกว่านี้ได้เขาเชื่อว่าถ้าเกิดอยู่กับผมเขาจะเก่งขึ้นคือผมหวังแบบนี้ก็คือถึงแม้เราจะจบสัญญากันอะอย่างน้อยอะเขาจะได้อะไรกลับไปนั่นแหละดังนั้นทีนนี่ในคอนเซปต์ครั้งนี้มันไม่ใช่ TeenMu ที่เป็นผู้หญิงแต่เป็นทีนนี่ที่เป็นทีนนี่ทีนนี่จะเป็น VTuber ที่น่ารักที่สุดเนี่ยอยากเห็นภาพเนี้ยแล้วทุกคนครับผมก็ได้เจอจนได้คนที่เหมาะสมกับการเป็นทีนนี่ผมเจอเขาแบบบังเอิญมากแล้วไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ด้วยเพราะว่าผมอะไม่เคยนึกถึงเขามาก่อนเลยเว้ยสิ่งที่ทำให้ผมนึกถึงเขาได้เนี่ยคือผมฝันครับผมฝันว่าน้องคนเนี้ยคือทีนนี่คือแม่งนึกในฝันนะแบบทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบทั้งเดือนนั้นน่ะผมคุยกับคนเป็นร้อยเพื่อจะ cast ทีนนี่อ่ะแล้วแบบไม่ได้สักคนเน่ะเราก็แบบโอ้ทำไมวะอะไรเงี้ยหรือว่าเราเรื่องมาก <laughs> หรือว่าอะไรเขาก็ดีนะหรือว่าคนนี้ดีแต่ก็แบบคนนี้ไม่ได้อยู่ในอะไรเลยนะแต่ฝันถึงเขาเราก็พอตื่นขึ้นมาก็ทำไมทำไมถึงฝันถึงเขาทำไมแล้วก็จำได้ว่าน้องคนเนี้ยเราเคยร่วมงานด้วยกันครั้งหนึ่งแล้วเขานิสัยประมาณเนี้ยนิสัยแบบที่ผมกำลังหาตื่นขึ้นมาผมเลยทักเขาไปเลยเว้ยนี่ไม่ได้คุยกันเป็นปีแล้วนะ แล้วพอได้คุยปุ๊บลองนู่นลองนั่นลองนี่แบบเออน้องว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปไปมามาแบบเออหนูว่างพอดีพี่คุยกันเลยไหมล่ะแล้วก็คุยแล้วก็คุยยาวเลยอะแล้วก็แบบ เฮ้ยใช่ น้องคนนี้แหละโคตรเหมาะคนอื่นยังไงก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมเขาใช่วันนั้นผมก็ไปบอกทุกคนในทีมว่าทุกคนเราเจอแล้วนะนี่คือทีนี่แล้วเขาก็งงกันหมดเลยว่าทีนพี่ทีนพี่เอาใครมาใครเนี่ยใครก็ไม่รู้เขาไม่ได้อยู่วงเราด้วยซ้ำพี่อะไรเงี้ยแต่แล้วไงพี่รู้สึกว่าเขาใช่แล้วขอเล่านิดนึงคือช่วงแรกเนี่ยช่วงเดือนแรกๆที่คุยกับน้องเขาอะมันจะมีสิ่งที่วงการแมวมองมันจะเรียกว่าการจีบผมต้องโทรหาเขาแทบทุกวันบอกรายละเอียดงานทุกอย่างถึงจริงๆอะน้องเขาสนใจเว้ยเขาติดตามผมมานานนะเขาดูผมมานานมากเขาฝึกตัดต่อก็ฝึกจากช่องผมอะคือเขาอยากทำกับ TeenMu อยู่แล้วเว้ยแล้วเขาก็มีนิสัยบ้างานทำได้หมด mindset ดีนิสัยน่ารักแบบพร้อมลุยอะนี่มันเหมาะเหมาะมากแต่น้องอะโอเค <laughs> แต่ว่าน้องอะไม่ค่อยโอเคเขาแบบเฮ้ยมันมันเป็นใครเนี่ยมัน scam หรือเปล่ามันอะไรเนี่ยหลอกลูกดิฉันไปทำอะไรหรือเปล่าแล้วก็เหมือนแบบคุณแม่เขาก็แบบตึงใส่ผมนิดหน่อยเขาบอกว่าต้องการให้น้องได้เจอที่ดีๆนะอย่าอะไรกันนะน้องทีนนะแม่รู้ว่าน้องทีนเป็นคนเก่งแต่แม่ก็อยากแบบนะให้ทีนพิสูจน์นิดหน่อย <laughs> แล้วพอแบบผมผ่านด่านคุณแม่กับครอบครัวเขามาได้เนี่ยน้องเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พวกเราตกลงกันแล้วโอเคผ่านด่านทุกด่านแล้วต้องมาร่วมงานกัน คุณแม่เขาเว้ย นั่งดูคลิปผมตั้งแต่หลายปีที่แล้วศึกษาประวัติผมแล้วก็ดูไลฟ์ของผมเกือบทุกอันพอได้ยินอย่างเงี้ยผมขนลุกซู่เลยนะเหมือนกำลังถูกเพ่งเล็งอะไรสักอย่างอยู่แอบหวาดเสียวแปลกๆแต่ว่าเข้าใจเข้าใจได้ครับเราจะใช้เวลากับลูกสาวเขาไปอีกเป็นปีอ่ะเขาก็ต้องศึกษาเราหน่อยอย่างเงี้ย โอเคพอเราจีบน้องได้เป็นเดือนในที่สุดก็ผ่านทุกด่านมาได้เราได้ตัวทีนี่มาแล้วครับแต่ยังไม่จบ ตอนเนี้ยเรามีโมเดลที่ใช้เวลาหนึ่งปีแล้วใช่ไหมมีฐานเลยละแต่เราเหลือทุกอย่างเลยทุกคน บี จี เอ็ม Overlay โลโก้ภาพโปรโมทคอนเทนต์ผมแค่อยากจะทำโมเดลผมไม่ได้มีแผนจะทำอะไรโปรเจกต์นี้เลย แต่พอเราเป็นค่ายไงเรามีทีมแล้วมันก็ต้องมีแผนหน่อยทีนี้ทีนี่ก็แบบแทรกแผนขึ้นมาเลยเว้ยแทรกแผนของทุกอย่างขึ้นมาเลยเว้ยพวกเราก็เลยทุ่มกันทั้งเดือนเลยให้ทีนี่เอาให้เนี่ยน้องเดบิวต์ภายในเดือนหน้าให้ได้นะอะลุยเริ่มจาก พี เอฟ คนตัดต่อเราก็เริ่มศึกษาการ rig การทำ พี วี อย่างเต็มกำลังเขาบอกเขาจะทำ teaser loading ทุกอย่างให้ทีนนี่เองทีนไว้ใจพี่ต่อไปผู้จัดการผู้จัดการเริ่มหาคอนเทนต์ละเริ่มวางคอนเทนต์เริ่มจัดตารางละ collab กับคนนู้นคนนี้ยังไงทำตารางปกไลฟ์หาจ้าง art ละส่วนคนนี้โปรดิวเซอร์ไอเนี่ยพีคคือไอ้คามิเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแผนตั้งแต่แรกมันมันก็อยู่ในแผนแหละแผนมันแค่จะ mix เพลง cover ให้ผมเว้ยแต่ว่าไอ้น้องคามิเนี่ยแหละมันทำค่ายวุ่นวายมาก จู่ๆมันเข้ามาคุยแล้วก็บอกว่าพี่ผมอยากให้ทีนนี่เปิดตัวด้วย original song ว่ะ ผมก็มองมันแล้วแต่เราเหลือเวลาสองอาทิตย์นะพี่ผมทำเพลงเสร็จละฮะ เนี่ยพี่แล้วมันก็เปิดให้ผมฟังเว้ยแต่งเสร็จแล้วมีเนื้อร้องบางส่วนแล้วด้วย ผมก็อะไรของมันวันนี้แต่งตอนไหนมันก็เล่าให้ฟังว่าพี่คือผมอะนั่งอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมผมก็ฮัมเพลงของผมไปเรื่อยอะแล้วผมก็นับกระเบื้องไปเรื่อยๆแล้วผมก็ได้จังหวะเว้ยพี่ผมก็รีบออกจากห้องน้ำอย่างไวเลยเดี๋ยวผมลืมแล้วผมก็เอามาแต่งเพลงจนมันได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็เปิดให้ผมฟังแล้วแบบเพลงมันใกล้เสร็จแล้วอ่ะมันทำทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วอ่ะ What the นั่นแหละพี่พี่ช่วยหาคนแต่งเนื้อให้หน่อยได้ไหมผมตันละ ฮะแล้วมันก็เล่าคอนเซปต์เพลงให้ผมฟังเพลงนี้มันน่ารักพี่โคตรน่ารักคอนเซปต์มันคือน่ารักทุกอย่างน่ารักอยากน่ารักอยากอ้อนเพลงมันน่ารักผมว่าเพลงน่ารักแบบนี้มันเหมาะกับทีนนี่เพราะว่าพี่บอกว่าทีนนี่จะเป็น VTuber ที่น่ารักที่สุดในโลกเนี่ยพี่ควรให้น้องเขาเว้ยถ้าเกิดพี่เปิดตัวได้ original นะผมว่าปังเออมาทำอะไรก็ทำเอาก็เอาผมก็เลยไปจ้าง art ใหม่หมดเพื่อทำ เอ็ม วี นี้โดยเฉพาะแล้วก็ไปหาคนแต่งเนื้อให้เพลงนี้ด้วยแล้วก็นั่งทำเพลงกับน้องมันทั้งวันอ่ะแก้นู่นแก้นั่นแก้นี่นั่งทำนั่งทำดนตรีนั่งทำทำนองบรรเลง มันก็เล่นดนตรีไปผมก็นั่งฟังนั่งตรวจนั่งแก้กันจนเสร็จภายในสามวันมั้ง ใช่ผมทำ original song ภายในสามวันจริงๆถ้าเกิดไม่นับแต่งเนื้อร้องก็น่าจะวันเดียวเสร็จอ่ะมันโอ้โหทำไมมันเร็วด่วนได้ขนาดนั้นในขณะเดียวกันภาพก็เสร็จในสามวันเหมือนกันนะคือทุกอย่างอ่ะรัดคิวเพื่องานนี้เลยเว้ยรีบกันมากเดี๋ยวมันไม่ทันแต่ผลก็ออกมาน่ารักกว่าที่คิดภาพประมาณนี้ครับเนี่ยเพลงที่จะปล่อยประมาณเนี้ยแล้วองค์ประกอบทุกอย่างมันโอเคนะดูดีมากอารมณ์มันจะเป็นเพลงญี่ปุ่นบวกกับของ Honeywork ของชอบของคามิมันอยู่แล้วพวกเราก็เลยได้เพลงแนวๆนี้มาผมมองว่าในไทยอ่ะมีไม่กี่คนนะที่ทำประมาณนี้ได้วันก่อนอ่ะผมก็ขอมันเออลองทำเพลงแนว Honeywork กันดูไหมวะมันยังบ่นกับผมเลยว่าพี่เพลงนี้มันยากพี่แต่เองทำเสร็จไปแล้วไงทีนี้ก็เหลือแค่ร้องละแต่ตรงนี้แหละทุกคนที่เราไม่ได้คาดคิดกันเราไม่ได้มีแผนให้น้องจะร้องเพลงน้องไม่เคยอัดเพลงมาก่อนเลยในชีวิตดังนั้นโปรแกรมใหม่ทุกอย่างเราต้องมาสอนน้องใหม่หมดน้องไม่มีพื้นฐานการอัดเพลงเลย เริ่มจากการเลือกรุ่นไมค์เพื่อมาอัดเพลงจริงๆเราคุยกันไว้อยู่แล้วว่าน้องต้องซื้อไมค์ใหม่เพราะว่าจะได้มีเสียงนุ่มๆตอนมา stream อะไรเงี้ยทีนี้ก็พอจะอัดเพลงปุ๊บดันเต็มเลยเลือกไมค์รุ่นดีๆมาเลยแล้วก็มาสอนน้องร้องเพลงกันพอสอนปุ๊บน้องก็เรียนรู้ไวนะแป๊บๆก็ใช้โปรแกรมอัดเพลงได้ละเลยให้อัดเองจนจบพวกผมก็เลยแบบเฮ้ยน้องน่าจะร้องเพลงได้อยู่นะพวกผมก็เลยส่งดนตรีเปล่าให้น้องไปอัดเองเพราะคิดว่าน้องก็น่าจะร้องได้อยู่นะ วันต่อมาผลลัพธ์คือน้องร้องมาผิดโน้ตเยอะมาก แบบเยอะมากผิดคีย์ไปเลยเพราะความเขาไม่เคยอัดเสียงไม่ค่อยได้ร้องเพลงด้วย <laughs> เอาล่ะทีนี้ผมก็เลยแบบน้องแบบนี้ไม่ไหวปล่อยไม่ได้แน่พวกเราก็เลยต้องมาช่วยน้องไกด์กันเราใช้เวลาเกือบเจ็ดชั่วโมงได้ครับในการอัดเสียงร้องแค่เสียงร้องอย่างเดียวนะแล้วพอ draft แรกออกมามันจะติด auto-tune แบบ auto-tune มาก bot มากคือจริงๆอ่ะมันก็เพราะแล้วนะในระดับเพลงอ่ะคือน้องก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะพวกเราทำเต็มที่แล้วอ่ะเวลามันก็แบบจะเต็มที่แล้วอ่ะคืออีกไม่กี่วันต้องปล่อยอ่ะทีนี้เราก็กลัวน้องเหนื่อยเรากลัวคน mix เหนื่อยด้วยมันแบบเรากลัวทั้งทีมเหนื่อยด้วยเพราะเราทำงานไม่หลับไม่นอนกันเลยอ่ะแต่ทุกคนครับนี่คือ wislive เวลาเราบ้าอะไรอ่ะเราทำสุดกันอยู่แล้วงานเราต้องเนียบที่สุดสิวะแก้ดิในวันที่สามของการอัดเสียงเนี่ยน้องอ่ะจากคนที่ร้องเพลงแทบไม่ได้นะน้องก็เริ่มร้องได้ละน้องเรียนรู้ไวมากการไล่โน้ตการฟังให้ตรงคีย์คือตอนผมพาเขาไกด์อ่ะผมก็จับได้แล้วว่าเสียงร้องของน้องเขาอ่ะร้องได้นะหูเขาไม่ได้เพี้ยนแต่การใช้เสียงเขาอ่ะเขายังคุมโน้ตไม่เก่งเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ร้องเพลงดังนั้นอ่ะก็เลยใช้วิธีนี้ครับเปิด draft แรกที่มันเป็นเสียงน้องเขาอะไกด์ให้น้องเขาเลยคือพวกเราจะไม่มีการร้องไกด์ให้น้องแล้วเพราะว่าพอเชิญนักร้องผู้หญิงมาร้องไกด์ให้น้องก็ยังร้องไม่ได้แบบคีย์มั่วไปหมดทีนี้ก็เลยแบบให้เขา ก็ให้ตัวน้องเขาเองไกด์เขาเองเลยสินั่นแหละครับเป็นการทำงานที่วุ่นวายมากแต่ว่าก็เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วเว้ยแล้วโคตรน่ารักเนี่ยน่ารักที่สุดแล้วน่ารักที่สุดที่เราจะทำได้แล้วแล้วเวลาที่เสียไปอ่ะเราไม่ได้ใช้กับการแค่ทำเพลงนะครับจำได้ไหมว่าพี่เอฟทำ เอ็ม วี ให้เราอยู่ใช่เขาเริ่มทำ เอ็ม วี เพลงอ่ะตั้งแต่เพลงกับภาพมันเสร็จตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วแล้วไกด์เพลงดาวแรกๆอ่ะมันเป็นเสียงผู้ชายล้วนๆเลยนะแบบร้องแบบน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วพี่เอฟอ่ะต้องมาฟังเสียงพวกผมที่แอปเบลแอปเบลร้องเพลงผู้หญิงอ่ะ <laughs> มาเป็นอาทิตย์เพื่อจะได้ทำ เอ็ม วี ให้ทุกคนได้ฟังอ่ะเขาได้มาฟังเสียงผู้หญิงร้องก็สองวันสุดท้ายมั้งตอน mix เสร็จพอดีนั่นแหละครับกว่าจะได้อะไรแบบนี้มามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะมันถึงเวลาแล้วทุกคนผมจะเปิดตัวทีนนี่ด้วย Original Song ภายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้และจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์วันที่ สาม พฤศจิกายนทุกคนจะได้พบกับการเดบิวต์ของ VTuber ที่น่ารักที่สุดในโลกวงเล็บสำหรับผมนะ ครั้งนี้จะไม่ปล่อยมืออีกแล้ว ฝากผลงานที่พวกเราอดหลับอดนอนทำกันทั้งเดือนด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะไม่ perfect เหมือนใครแต่สำหรับพวกเรา เพลงนี้ค่อนข้างมีความหมายเลยครับอยากให้ลองไปฟังกันดูครับ แล้วถ้าเกิดหลงรักทีนนี่ขึ้นมา เราไปเจอกันตอนเดบิวต์ฮะแล้วในวันเดบิวต์จะมีกิจกรรมด้วยนะครับรอประกาศเด้อเอาล่ะทุกคนมาเตรียมรับความน่ารักไปพร้อมๆกัน แล้วมาเจอกัน น่ารักก็พอแล้วป่ะ
น่ารักก็พอแล้วปะ